เก้า สุภัสสราตอบกลับแบบนี้หลังดาราหนุ่มประกาศจีบกลางไอจีเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีหลังจากที่นางเอกสาวเจ้าเสน่ห์เก้า สุภัสสรา ธนชาตเสิร์ฟความแซ่บซีดขยี้ใจในชุดบอดี้สูทสีเขียวเหนียวซับกับทริปเที่ยวทะเลหัวหินพร้อมแคปชั่นบอกว่าหลงทางต้องใช้แผนที่แต่ถ้าหลงพี่ต้องใช้แผนไหนซึ่งงานนี้มีนักแสดงหนุ่มสุดฮาฟรอยด์ ณัฐพงษ์เข้ามาคอมเมนต์ประกาศชัดเจนว่าเอาใครไม่จีบฉันจีบล่าสุดสาวเก้ายังปล่อยภาพเซตสองพร้อมแคปชั่นระบุ I design my vibe แน่นอนว่าหนุ่มฟรอยด์ก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์อีกเช่นเคยด้วยข้อความว่าอยากเป็นแว่นตาที่เธอใส่ถึงไม่อยู่ในใจแต่อยู่ในสายตาแต่สาวเก้าดันตอบกลับสุดพีคว่าไปไถนากันเถอะแหมคู่นี้ช่างหยอกเย้ากันน่ารักจริงๆ